หน่อไม้ส้มของป้าแตงเนาะอันนี้เป็นสูตรป้าแตงเด้อจ้ะ <laughs> บ่เป็นสูตรผู้อื่นเด้อ เอาไปลองเฮ็ดตามก็ได้ค่ะเพราะว่าทุกปีทุกปีป้าแตงก็ใส่สูตรนี้เนาะ ได้หน่อไม้มาแล้วป้าแตงก็จะมาปอกแบบนี้ ปอกไว้เลยค่ะ ปอกแล้วเขาจังจะเอาไปล้างเนาะ โอ้ยหน่อไม้ก็น้อยใหญ่ค่ะ เดี๋ยวป้าแตงปอกก่อนเด้อ ปอกให้ดีๆแล้วจ้ะปอกแล้วก็แต่งดีๆแต่งงามๆ ขั้นตอนมันก็บ่หลายหรอกจ้ะมันจะซ่าแน่ตอนเขาไปย่ำ ไปย่ำไปซับแม่ค่ะไปซับให้เพิ่นเป็นเส้นๆขั้นตอนปอกเปลือกนี่บ่บ่ใส่เวลาบ่หลาย <coughs> ป้าแตงก็เลยซับมาบ่หลายไง <laughs> ป้าแตงเลยซับมาแค่พอพอเฮ็ดตอนนี้เพราะว่าถ้าซับมาหลายเลยเขาเฮ็ดผู้เดียวนะ มันก็สิซ่าเนาะเดี๋ยวมันสิคำตะกอน เออป้าแตงว่าจะเฮ็ดซ้ำนี่แหละเดี๋ยวมือหน้ามือหลังค่อยไปซับมาใหม่เนี่ยจ้ะกระปอกแบบนี้แหละปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ปอกออก หน่อไม้ก็หน่อใหญ่เนาะน้ำหนัก <laughs> ปอกออกแบบนี้มันก็จะมีแบบนี้เดี๋ยวเขาจะแต่งออก จากแต่ง แต่งตัดออกเนาะ <coughs> แบบเนี้ยจ้ะแบบ นี้เขาก็แต่งออกแต่งก็ได้จ้ะแล้วแล้วแต่อันลักษณะของหน่อไม้เด้อ เนี่ยค่ะแต่งออกแบบนี้ อืม ก็จะได้หน่องามๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวป้าแตงจะเอาไปล้าง หางนี่ก็ตัดออก เสร็จแล้วก็จะเอามาล้างเลยค่ะล้าง อืม สวยงาม นี่ นี่แหละที่ป้าแตงว่าแบบ ขั้นตอนนี้มันจะใส่เวลาใส่เวลาโดนเนาะจ้ะ ขออนุญาตนั่งสิ เนี่ย เราก็ต้องมานั่งซับ ซับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะขั้นตอนการเฮ็ดเนาะกะ บ่ยากบ่ง่ายค่ะใส่เวลาซื่อๆ <coughs> แทงถ้าแบบเฮาเอามาหลายๆเสร็จแล้วมานั่งซับอยู่ผู้เดียวเนี่ยโอ้ยเมิดมือกับบ่แล้ว แต่ถ้ามีคนซับซอยกับข้าอยู่นี่ป้าแตงเฮ็ดคนเดียวเด้อ นะคะนี่ ฝนก็ตกลิ่นๆเนี่ยค่ะเสียงฟ้าฮ้องก็ตึมๆอยู่ดอก อืม อากาศก็เอาเอา มาก็จักมันเฮาอีหยัง เมื่อกี้ไปกระย่างไป ไปเบิ่งหมา เฮาหยังเนาะ หมาเฮาเขาเจ้ามาอันเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าไปให้งัวหญ้าอยู่อัน สาบ่แม่นสาคลองจ้ะมันจะมีคลองอยู่หนาเนาะเขาเจ้ามาเกี่ยวไปให้งัวหมาก็เลยเฮา ไปแต่งไปเบิ่งมาเมื่อกี้นี่นะคะนะ เนี่ยจ้ะมันก็จะโดนนี่แล้วเขาก็จะมานั่งซับแบบนี้แหละจ้ะ โดนใช้เวลาโดนนะคะ อืมเนี่ย แต่ว่าถึงใส่เวลาป้าแตงกะมักเฮ็ดคือเก่าละเพราะว่าเฮาเป็นคนมักกินหน่อไม้ ก็เลยเฮ็ดเก็บไว้ไว้แต่กินดีกว่าเนาะ เฮ็ดแล้วก็เอาไปให้ยาย เอาไปให้น้องเอาไปให้ หมู่เฮานำจั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะ หรือถ้ามันเหลือหลายๆเฮาก็ จำหน่ายออกไปจั่งซี้ก็ได้เนาะ ขายออกไปนำแน่จั่งซี้แหมจ้ะ นั่นล่ะ นี่จ้ะ ก็จะซับไป ปวดแขนพุ่นเด้นี่ <laughs> บ่แม่นธรรมดาเลยจ้ะ เออ แต่ว่าพอเราไปไปเฮ็ดจั่งซี้มันหน่อใหม่มันหน่อใหญ่เนาะมันก็จะได้เนื้อมันหลาย บ่คือหน่อที่เราไปหานำอัน อันหน่อใหม่อันที่มันเกิดตามธรรมชาติเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะป้าแตงก็จะมักเฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดเป็น ต้นน้อยๆเฮ็ดเป็นเส้นน้อยๆจั่งซี้ยำคือบักหุ่งเฮานี่แหละค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ อืม เสร็จแล้ว ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะป้าแตงซับๆนี่ชั่วโมงครึ่งนะ เต็มกะละมังพอดีจ้ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะแช่น้ำเดี๋ยวป้าแตงเอาน้ำมาใส่ก่อนเด้อ ก็จะเอาน้ำสะอาดเด้อจ้ะน้ำกินนี่แหละเนาะ เอามาเทใส่ เทแช่ไว้นะคะ บ่พอ บ่ถ่วมเดี๋ยวเอาอีกก่อนจ้ะ อืมนะคะ เทแช่ไว้แบบนี้นะคะ ของป้าแตงจะแช่ไว้ประมาณสักสองคืนนะคะ เพราะว่าไผ่ไผ่กิมซุ่งนี่เพิ่นบ่มีความขมอีหยังมากมายนะจ๊ะเนาะก็แช่น้ำธรรมดาค่ะน้ำดื่มเนาะน้ำสะอาดเนาะแช่ทิ้งไว้สองคืนนะคะเนี่ยให้น้ำท่วมๆแบบนี้เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยว ถ้าได้สองคืนแล้วมาดู เดี๋ยวคอยเบิ้งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวอันนี้เอาเราเอาแช่ไว้ก่อนเนาะ จะแช่ไว้แบบนี้เลย ก่อนแช่ก็เนี่ยค่ะ น้ำท่วมๆเด้อแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะเดี๋ยวสองคืนเขาจะมาเบิ่งใหม่นะจ๊ะเนาะ ผ่านไปแล้วสองคืนนะจ๊ะ หน่อไม้ส้มนี่นะคะ มันก็จะขาวๆแบบนี้ ป้าแตงแช่น้ำไปสองคืนแล้วนะมื้อนี้เสียวออกจากน้ำ โอ้ย จะออกจากน้ำไปใส่กระปุกค่ะ โอ้ย อึ๊บ เดี๋ยว ขาวสวยงามมากๆเนี่ยจ้ะ เอาออกจากน้ำแล้วป้าแตงก็จะเอาไปใส่อันนี้ยังก่อนใส่เกลือนะค่ะเอาเกลือมาเศร้าเนาะเสร็จแล้วก็เอาใส่กระปุกเลยเลย แค่กินนี่ก็เป็นหน่อไม้ส้มแล้วเดี๋ยวนี้ แบบนี้เนาะ มีหมู่เพิ่นทักมานะคะบอกว่า อันเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆไว้ให้แหน่เด้อว่าซั่นอันที่เป็นแว่นๆนั่นแหมว่าซั่น เขาจะไปไว้แต่แกงแบบแกงกะทิแกงไทยๆน่ะแม่จ้ะ เออ เพิ่นสั่งไว้เนาะ ป้าแตงก็เลยบอกว่าได้เลยเป็นหมู่กันนะคะ เพิ่นเห็นเฮาในคลิปได้บุ นี่นะจ๊ะในแบบนี้เนาะ อืม เนี่ยค่ะได้เกลือมาอึ๊บ เกลือใส่ค่ะ ถ้าเราใส่เกลือพอๆนี่มันก็จะบ่เน่านะจ๊ะแต่ถ้าเกลือมันหน่อยปุ๊บเนี่ยมันบ่พอมันก็จะแบบเน่าได้เด้อ ใส่ไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คั้นให้เพิ่นเข้ากัน พอเราคั่นเกลือกับไอ้หน่อไม้เข้ากันได้ที่แล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยเป็นเป็นขั้นตอนเป็นวิธีการที่ป้าแตงเฮ็ดกินเองอยู่บ้านเด้อจ้าเด้อ ส่วนเพื่อนๆท่านใดมีวิธีการแบบใดก็ แชร์กันได้เด้อค่ะเด้อนะคะ อืม อาจจะบอกคือกันเนาะวิธีการเฮ็ดเนาะแต่ว่ากะมันมีวิธีหลายขั้นตอนเอ้ยว่าแมน มีหลายกรรมวิธีเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้ก็เอาไปลง ลงไหลงกระติกลงหยังก็ได้จ้ะลงขวดลงหยังก็ได้เก็บไว้ถ้ากินได้โดนๆได้จ้ะ